กลับบ้านกันค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
ถอดหมวกแล้วพี่น้อง
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
หล่อไหม
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ดกคักเดี๋ยวไปเรียกคุณตามาทางนี้ก่อนพี่น้อง มันมีแต่ลูกใหญ่ๆอะ กองเต็มไปหมดเลย หลายคัก ดูเถอะพี่น้อง อ่อนซ้อนมัน นั่นน่ะ แต่ถ้าไม่ปิ้นต้นดูอย่างกันนี่ไม่เห็นดอกเด้อพี่น้อง ลูกๆหลานๆ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ถ้าไม่ปิ้นต้นดูแบบนี้ก็ไม่เห็นลูกเขา
และหลงรัก
เวลายายสนตักยายสนก็จะช่อนเอา
เรื่องราวผจญภัย
มันหลายจริงๆพี่น้อง
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
นั่นน่ะ ดู มันอยู่ใต้ใบพี่น้อง
เข้าป่าเข้าใจ
ดูเถอะดกคักดกแน่
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ดกจริงๆ
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
ป้าปลาตู้ต้านแน่
ฟินแลนด์
ดำเมียงไปหมดพี่น้องถ้าถ่ายอย่างกันนี่จะมองไม่เห็น
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เพราะว่าเขาอยู่ใต้ใบ มันจะอยู่ใต้ใบแบบนี้ นะคะถ้าอย่างกันนี่ถึงจะเห็นลูกของเขา อุ้ยดกคักพี่น้อง ออนซ้อน ดำเมี่ยงไปหมดไหม นั่นน่ะ บางทีคุณตาแกก็ตักไม่เกลี้ยงก็ได้มาเล็มตามก้นแกเรื่อยพี่น้อง เพราะว่ากระป๋องแกด้ามมันยาวเลย มันนั่นไม่ได้ มันงัดไม่ได้หมดทุกเม็ด ลูกสวยๆเลยค่ะ ป่าสวยมากพี่น้อง วันนี้มีแสงแดด หมานหมานพี่น้อง เบอร์รี่ไม่มีควันเลย ไม่มีควันที่นี่เราก็ทำง่าย เลือกแป๊บเดียวก็เซ็ตถัง งามๆทั้งนั้นเลย ออกป่าแล้วจ้ะ ไปแล้วคุณตา ได้พอหอมปากหอมคอแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็พอ Onko kaikki? Onko tyytyväinen? <laughs> ถามว่าคุณตาพอใจไม่ได้ สมที่เรามาไกลค่ะ เอาแค่นี้พอเลือกไหวเนาะค่ะ ผลงานคลิปนี้ค่ะ ถอดหมวกแล้วพี่น้อง รอไหม
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
คุณตาแก
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
74แล้วเด้อค่ะ นี่แหละค่ะก็ เราไม่เอาไปเยอะ เพราะว่าแกก็จะเหนื่อย
สีสันสวยงาม
เขาพามาก็ดีแล้วค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ไปกลับบ้านคุณตา พี่น้องจ๋าเดี๋ยวระยะ
ฤดูกาล
การเดินทางเด้อ เดี๋ยว
และวัน
ยายสนถ่ายทำให้ดู
เวลา
ในช่วงเดินทาง เพราะว่าทุ่งนาโอ้โหสวยมากพี่น้อง
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เห็ดค่ะเห็ด อันนี้เห็ดรวมเห็ดน้ำหมากพวกนั้นเด้อ
ตกปลารักในการผจญภัย
เริ่มงอกแล้วค่ะ ตอนนี้มาสำรวจเบอร์รี่
เข้าป่าเข้าใจ
ทำไมถึงบอกว่าสำรวจเราเก็บได้พอแล้วค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
พรุ่งนี้เราจะได้มาใหม่อีก มาดูว่า ลูกเขายังสมบูรณ์อยู่ไหมจะได้มาอีกวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ เยอะอยู่ เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์พี่น้อง มันเถาแล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง เมื่อวานไปต้มใส่มาม่าได้ไป5 ดอก
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ไปต้มแล้วก็เอามาม่าโยนลงอร่อยอร่อย
และหลงรัก
เห็ดนี่อร่อยค่ะ
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ดอกโน้นเถาแล้ว
เข้าป่าเข้าใจ
ขากลับเราก็จะแวะป่าดูไปเรื่อยๆว่า
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มันมีไหมพรุ่งนี้เราจะได้มาอีก อุ้ยท้องฟ้าสวยแท้พี่น้อง
ดินแด น ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
กลับบ้านนี่ป่ะ กลับบ้านเหนื่อยแล้ว กลับบ้านกันค่ะ นี่นะคะเป็นโคกเป็นเขาเป็นมอ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงด